ปลอดประสบสุรัสวดีรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยเผยในสามเดือนร่างสัญญาโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนล้านบาทจะแล้วเสร็จ แต่ไม่เกี่ยวกับโมดูลน้ำที่ต้องศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ และผลกระทบด้านสุขภาพหรือ เอช ไอ เอ ก่อน ด้านสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติลั่นเตรียมลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนใน สี่สิบเอ็ด จังหวัดที่อยู่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำคาดใช้เวลา สาม เดือน ซีกนักวิชาการภาคประชาชนค้านยับรัฐพยายามอ้างน้ำท่วมเพื่อสร้างเขื่อนจี้โครงการนี้ไม่เหมาะสมตั้งแต่แรกโดยเฉพาะโครงการสร้างเขื่อนอ่างเก็บน้ำและการทำทางผ่านน้ำย้ำกระทบระบบนิเวศลุ่มน้ำและชาวบ้านกระทบต้องเวนคืนที่ดินอย่างน้อย สี่หมื่น ไร่ รัฐมีมาตรการใดบ้างที่ป้องกันน้ำท่วมโครงการน้ำ สามจุดห้า แสนล้านจำเป็นขนาดไหน หากเกิดอุทกภัยขึ้นผู้คัดค้านโครงการนี้จะอ้างเหตุผลอะไร คมชัดลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะประเด็นวันนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเพราะว่ามีเวทีเกิดขึ้นที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นเวทีที่จัดต่อเนื่องมาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทางสมาคมเองเนี่ยนะคะได้มีการรวมตัวกันแล้วก็มีการตรวจสอบเรื่องของโครงการนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะความจริงแล้วเราจะสังเกตได้ว่าในประเทศไทยเวลาเราพูดถึงโครงการขนาดใหญ่เราจะจี้ไปที่ตัวเลขนะคะว่าตัวเลขมันเยอะจะมีรอยรั่วของงบประมาณตรงไหนใครจะกินบ้างใครจะอิ่มใครจะอดบ้างนะคะไปแนวนั้นสำหรับประเทศไทยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยที่อยู่ในโครงการ สามแสน กว่าล้านที่ว่านี้เนี่ยนะคะคนเริ่มพูดถึงตัวเลขน้อยลงค่ะเพราะว่าพูดถึงผลกระทบหากว่าจะใช้งบในการเดินหน้าทำโครงการต่อไปมากกว่าว่าผลกระทบที่ตามมาถ้าเดินหน้าโครงการนั้นจะเป็นผลกระทบในแง่ของกายภาพวิถีชีวิตผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะคะผลกระทบของคนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เลยมีคนพูดตัวเลขน้อยหน่อยซึ่งก็เป็นปกตินะคะถ้าเราตามข่าวมาตั้งแต่ต้นเรื่องของเงินมีใช้ไปแล้วบางส่วนไม่ได้เหลือเต็ม สามแสนห้าหมื่น นะคะใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วบางส่วนแต่ว่าที่กำลังจะเดินหน้าต่อไปต่อไปนั้นคือสิ่งที่คนจับตากันว่าถ้าจะเอาจริง จะผิดกฎหมายไหมนะคะได้ทำผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะผลกระทบเรื่องของวิถีชีวิตคือผลกระทบคนและสิ่งแวดล้อมอะค่ะทำแล้วหรือยังนะคะแล้วก็จะเกิดความผันผวนของการระบายน้ำของวิถีชีวิตของคนที่อยู่กับน้ำในประเทศไทยหรือเปล่าตรวจสอบกันขนาดที่ว่าตกลงแล้วท่านเอาอะไรมาปัดฝุ่นแล้วก็มาเขียนโครงการกันนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงความ จะว่าคืบหน้าก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่ายังรีรอๆกันอยู่นะคะอุทธรณ์อยู่นะคะจากจากชั้นต้นอุทธรณ์เพื่อรอศาลปกครองสูงสุดนะคะอันนี้อันนี้ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะท่านปลอดประสบสุรัสวดีหลังๆให้ข่าวน้อยหน่อยแล้วก็ล่าสุดนี้ออกมาให้ข่าวเรื่องกรณีที่น้ำมันรั่วนะคะแล้วก็มีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมท่านก็เลยพาให้พูดถึงเรื่องนี้มาด้วยนะคะว่าโครงการของการบริหารจัดการน้ำยังเดินหน้าต่อนะคะก็จะใช้เวลาร่างประมาณสักสามเดือนสัญญาก็จะเดินหน้าต่อไปนะคะแต่ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งมุมของคนที่คัดค้านหรือจะว่าตรวจสอบก็ได้นะคะมองว่าลงพื้นที่ดูกันดีกว่าว่าของจริงถ้าทำมันทำได้ไหมหรือถ้าทำไปได้มันจะเกิดผลกระทบในแง่ดีหรือแง่ลบอย่างไรบ้างวันนี้ก็เลยมีเวทีใหญ่ขึ้นมาฉันก็เชิญบางส่วนของเวทีมานะคะมาพูดคุยกันว่าที่ว่าจะทำจะทำที่รัฐบอกทำแล้วบางส่วนยังไม่เสร็จอีกนิดหน่อยเท่านั้นเนี่ยนะคะตกลงแล้วทำเหมือนกันหรือเปล่าทำอย่างที่ควรจะเป็นไหมลงไปพื้นที่เดียวกันหรือเปล่าทำไมยังมีคนค้านอยู่เลยนะคะแล้วคุณผู้ชมเน้นบวกนิดเดียวอารมณ์ของประชาชนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าในทุกๆข่าวที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยมันจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ว่าคน ที่อยู่ในพื้นที่จะมีทั้งที่อ้างตัวว่าเห็นด้วยกับโครงการที่รัฐจะทำและคนที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการที่รัฐจะทำแบบนี้ค่ะจะชนกันแบบนี้อยู่เรื่อยๆยังไม่ต้องเข้า สามแสนห้าหมื่น นะคะเวลาพูดถึงแก่งเสือเต้นเริ่มเห็นว่าคนอยากได้แก่งเสือเต้นก็มีแล้วนะคะเวลาพูดถึงแม่วงเริ่มเห็นคนอยากได้แม่วงก็มีแล้วซึ่งก็เป็นสิทธิ์ค่ะเรามาดูกันว่าตกลงแล้วเป็นคนของใครบ้างเป็นเป็นเป็นการมาเพื่อเรียกร้องอะไรบ้างนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกันกับบางส่วนเท่านั้นเพราะว่าคุยเก้าโมดูลไม่จบค่ะคุณผู้ชมท่านแรกวันนี้ดีใจดีใจค่ะคุณผู้ชมปกติเวลาจัดรายการด้านนี้ไม่ค่อยได้คนของสบอชหรือของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับโครงการด้านนี้สักเท่าไหร่นะคะวันนี้ต้องขอบคุณสบอชมากนะคะที่ส่งท่านนี้มาพูดคุยกับเรานะคะอาจารย์เป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานวิเคราะห์โครงการ สำนักวิชาการและวิเคราะห์โครงการตรงเป้าเลยนะคะคุณผู้ชมสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติหรือว่าสบอชที่เรารู้จักกันนะคะดรประยุทธ์ไกรปราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณที่มานะคะแหมหาคนพูดคุยกับเรายากยากค่ะที่ผ่านมาส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะไปเวทีวันนี้มาด้วยนะคะก็เกาะกลุ่มกันสำหรับวิศวกรรมสถานนะคะในการตรวจสอบโครงการนี้อาจารย์เป็นรองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังลงพื้นที่น้ำท่วมกับดิฉันและคุณบัญชาเยอะเลยในช่วงปีห้าสี่นะคะคือลงขนาดนั้นว่าลงเยอะแล้วคราวนี้ลงไปหนักกว่าเดิมอีกค่ะว่ามันสร้างได้ไหมมันดีไหมมันจะเกิดอะไรบ้างนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และอีกหนึ่งท่านค่ะเจ้าของพื้นที่บางส่วนที่พูดถึงในโครงการเก้าโมดูลด้วยนะคะและอาจารย์ก็เคยมาเป็นแขกรับเชิญอยู่เยอะเลยในตอนนั้นนะคะพูดหลายเรื่องนะคะมาคราวนี้ก็คงพูดคล้ายๆเดิมบ้างก็คือพื้นที่เดิมบ้างและก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจารย์ อาจารย์ไม่เห็นด้วยอะค่ะก่อนหน้านี้นะคะแต่พอลงพื้นที่ไปดูแล้วมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมอาจารย์เป็นเลขาธิการมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะคะอาจารย์ศศินเฉลิมลาภสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
งั้นต้องขอ <laughs> คุยกับดรประยุทธ์ก่อนเลยค่ะผอ.ขอบคุณที่มานะคะ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะเพราะว่าก่อน
ด้วยความยินดีครับ
ก่อนหน้านี้เราพยายามขอสัมภาษณ์ก็ลำบากเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ทำงานให้กับทางภาครัฐที่จะเดินหน้าโครงการต่อไปเอาอย่างนี้ค่ะข้อมูลณวันนี้ที่เราคุยกันเลยรายการสดนะคะดรก็คือว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาก็ร่างไป
ครับ
แล้วก็ในระหว่างที่ร่างสัญญาเพื่อที่จะเซ็นกับเอกชนไปเนี่ยนะคะในระหว่างนี้โครงการของรัฐ ก็ทำผลกระทบทำศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมผลกระทบเรื่องของคน เพื่อให้เพื่อให้ชนกันพอดีกับเวลาที่จะทำสัญญากับเอกชนหรือเปล่าคะ
อ๋อยังครับ โครงการนี้ เบื้องต้นเนี่ยต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับที่รับฟังความคิดเห็นเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยโครงการเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนเพียงกรอบ กรอบแนวคิดแล้วก็ ในขั้นตอนเสนอ conceptual plan ที่เรียกกันนะครับก็เป็นกรอบแนวคิด
ค่ะ
นั้นได้ความได้ความกระจ่างขึ้นมานิดหนึ่ง
ค่ะ
พอขั้นตอนที่สองก็คือเสนอขั้น definitive design definitive design นี่ก็
ค่ะ
ก็กึ่งกึ่งการศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้นนะครับ ก็ได้โครงการที่มีรู้รู้ตำแหน่งที่ตั้งค่อนข้างจะ
อืม
จะชัดเจนแล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อถึงเวลานี้เนี่ยกบอนะครับก็เลยเสนอครม.เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยโครงการต่างๆมีความละเอียดชัดเจนที่สามารถที่จะรู้พื้นที่ แล้วก็ควรจะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับแล้วก็จากนั้นช่วงนี้กบสบชเองก็สำนักปลัดสำนักนายกด้วยนะครับก็
ค่ะ
วางแผนที่จะลงพื้นที่ในคิดว่าก็คงจะเป็นต้นเดือน มิกันยายนที่จะถึงนี้
อืม ค่ะส่วนใหญ่แล้วเวลาที่คมชัดลึกคุยกันเนี่ยนะคะสำหรับทั้งเก้าโมดูลนะคะดรประยุทธ์ก็คือว่าเราจะเห็นความคืบหน้าว่ามีการทำไปแล้วบางส่วนสำหรับการศึกษา
ครับ
อี ไอ เอ คือผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
นะคะก็คือโมดูล เอ หนึ่ง แล้วก็โมดูล เอ ห้า อันนี้ตรงกันไหมคะว่ามีได้ทำไปแล้วบางส่วน
ใช่บางส่วนได้ทำไปแล้วนะครับ
ค่ะ ในขณะที่คือเนื่องจาก เอ หนึ่ง กับ เอ ห้า เนี่ยนะคะเป็นโครงการที่นอกเหนือจากมูลค่ามากแล้วเนี่ยนะคะยังจะส่งผลกระทบพอสมควรถ้าเดินหน้าโครงการต่อไปด้วยนะคะคำถามคือว่าจนถึงตอนนี้ทั้งเก้าโมดูลยังไม่มีโมดูลไหนเลยที่ทำจบใช่ไหมคะ
ทำจบที่หมายหมายถึง
รับฟังศึกษาผลกระทบคือทำตามที่รัฐธรรมนูญเขียนไว้ตามที่ศาลปกครองมีคำสั่งออกมานะคะ
ต้องต้องต้องแยกข้อมูลออกเป็นสองส่วนนะครับข้อมูลส่วนเดิมที่เป็นข้อข้อมูลที่ถูกถูกศึกษาโดยหน่วยงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผ่านขั้นตอนการศึกษามามามาในระดับถึงขั้นศึกษาออกแบบแล้วเนี่ยมันก็มีการรับฟังความคิดเห็นมาในในระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อมารวมกันเป็นเป็นแผนที่มีการกลั่นกรองในในเก้าโมดูลแล้วเนี่ย แผนเมื่อมันมีความชัดเจนแล้วตรงนี้ยังไม่ได้รับฟังซึ่งรัฐบาลเองก็มีประกาศแล้วว่าจะไปรับฟัง
อืม
เมื่อต้นเดือน
ค่ะ
กันยาที่จะถึงนี้นะครับแล้วในส่วนโมดูลโมดูลของ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นี้มีสิบแปดเขื่อนที่อยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาใหญ่นะครับ
ค่ะ
ลุ่มน้ำเจ้าพระยาใหญ่ก็ประกอบด้วยปิงวังยมน่านเจ้าพระยาสแกกลางป่าสักท่าจีนแล้วก็แม่กลองนะครับ ซึ่งเขื่อนมีสิบแปดเขื่อนที่ที่อยู่เนี่ยบรรดาเขื่อนส่วนใหญ่นะครับก็แยกเป็นสอง สองเขื่อนลักษณะสองอ่างเก็บน้ำอ่างที่เป็นขนาดขนาดเล็กแล้วก็ขนาดขนาดกลาง
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยที่เกินร้อยล้านก็มีเขื่อนแม่วงที่เราจะพูดถึงกันต่อไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บรรดาเขื่อนเนี่ยศึกษาที่เกินร้อยล้านก็มีมีอยู่หกคืออ่ามีอยู่ห้าเขื่อนในลุ่มเจ้าพระยา
ค่ะ
อ่า โทษทีมีอยู่สี่เขื่อนนะครับในลุ่มเจ้าพระยาที่โมดูล เอ หนึ่ง นะครับแล้วก็ศึกษาไปแล้วสามโดยโดยกรมชลประทานนะครับแล้วมีเหลืออ่างเก็บน้ำแม่แจ่มนะครับที่มีความจุเกินร้อยล้านแล้วก็จะต้องศึกษาต่อไปส่วนแม่วงเนี่ยเป็นการศึกษาเดิมโดยกรมชลประทานนะครับซึ่งเป็นอยู่ในอยู่บนพื้นฐานข้อสมมติที่เขาเขาศึกษาณตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ ซึ่งก็ได้ศึกษาไปแล้วส่วน เอ ห้า เนี่ย เอ ห้า ณ ปัจจุบันเนี่ยกรมชลประทานก็ได้ศึกษาฝั่งตะวันตก
ค่ะ
แต่ฝั่งตะวันออกเนี่ยเป็นการไปปรับปรุงฟื้นฟูของเดิมให้สามารถที่จะ ส่งน้ำได้ทะลุทะลวงไปถึงถึง อ่าวไทยได้
อืม
นะครับในในจุดนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตราบใดที่กบศึกษาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นแนวทางหรือเป็นเป็นความสำคัญอันดับอยู่ในเก้าโมดูลเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการศึกษาอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากจากนี้ไปก็อยู่ในกระบวนการที่กำหนดไว้ใน ที โอ อาร์ อยู่แล้ว
ค่ะเดี๋ยวนะคะถ้าที่ฉันอิงตามที่เราเคยคุยกันนะคะสำหรับมาตราการใช้รัฐธรรมนูญปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะคุณผู้ชมก็จะมีการพูดถึงเอาไม่ไม่อ่านเยอะแล้วกันเนาะนะคะก็คือว่าการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างทั่วถึงนะคะนั่นข้อหนึ่งที่ต้องทำอีกหนึ่งข้อก็คือการศึกษาประเมินผลกระทบคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนและในในในมาตรานี้อีกมาตราหนึ่งเนี่ยนะคะก็ยังมีการย้ำถึงการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก่อนด้วยนะคะอันนี้เอาแบบไม่ไม่ละเอียดมากนะคะ
ครับ ครับ
คือในสองลักษณะนี้จากสองมาตราของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะเอาเข้าจริงๆเนี่ยเราจะไม่นับโครงการที่ทำมาโดยหน่วยงานรัฐก่อนหน้านี้ถูกไหมคะคือถ้าจะอยู่ในเก้าโมดูลและจะเดินหน้าต่อไปในร่มของ สามแสน กว่าล้านต้องเริ่มทำใหม่หมดถูกไหมคะ
อ่าครับ
ทั้งรับฟังด้วยผลกระทบสิ่งแวดล้อมด้วยสุขภาพคนด้วยต้องเริ่มหนึ่งใหม่หมดไหมคะ
จริงๆแล้วต้องเริ่มใหม่ต้องต้องแยกอย่างนี้นะครับเดิมเดิมทีทำไมรัฐบาลไม่ทำตามมาตราห้าเจ็ดวรรคสองหรือแล้วก็หกเจ็ดวรรคสอง หกเจ็ดวรรคสองเนี่ยยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องทำแต่ส่วนห้าเจ็ดวรรคสองห้าเจ็ดที่มีผลกระทบที่ต้องรับฟังก่อนกับเรื่องเรื่องของแผนนะครับ นี่แผนในมาตราห้าเจ็ดเนี่ยเนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ยมันเป็นแผนที่ถูกหยิบหยิบโดยคิดโดยกรอบของกยอและมาเป็นกยนซึ่งกรอบสองกรอบเนี่ยมันยังไม่มีรู้พื้นที่ว่าจะทำอะไรที่ไหนเพราะฉะนั้นการรับฟังณตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จะไปบอกกับใครหรือว่าโครงการอะไรเกิดขึ้นที่ไหนก็ยังทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลโดยกบอที่ตั้งขึ้นกบอแล้วก็กนชเนี่ยนะครับกบอเนี่ยได้หยิบ แผนของก กนอกับกบกนยกยนเนี่ยสองหน่วยงานที่ได้ยากนะครับแล้วก็มา
ไม่เป็นไรค่ะสอง ตระกูลกรเนี่ยแหละค่ะ
มามาผนวกกับ แนวพระราชดำริเจ็ดประการเข้าไปด้วยกันแล้วก็ให้ผู้ ที่มาเข้ารับการแข่งขันเสนอความคิดเราเรียกว่าเราประกวดความคิด conceptual plan เนี่ยนะครับแล้วก็ให้ดูว่าเนื่องจากว่าการการแก้ไขเรื่องของ น้ำท่วมอุทกภัยที่เราเราเรียกว่ากันเนี่ยนะครับมันไม่มีรูปแบบที่แพทเทิร์นที่ตายตัว
อืม
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเป็นน่าเสียดายว่าถ้าเราไปดูก็ประมาณ